เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
8:04 น.นครศรีธรรมราชชุมพรประชาธิปัตย์ชนกันเองเป็นศึกช้างชนช้างขณะตรังศึกสายเลือดระหว่างบุญเล้งโลสถาพรพิพิธกับสาธรวงหนองเตย 8:17 น.หุ้นสหรัฐปิดลบนักลงทุนชะลอเข้าซื้อจับตารอสภาคองเกรสอนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ด้านราคาทองคำร่วงลงกว่า1ดอลลาร์สหรัฐ 8:36 น.กรมอุตุนิยมวิทยาจับตาพายุโซนร้อนฟิลิปปินส์ 20 ธันวาคมนี้ขณะเตรียมรับมือ 20-24 ธันวาคมหนาวลงอีก 2-4 องศา ล่าสุด 8:45 น.กรุงเทพมหานครเช้านี้อากาศดีมาก PM 2.5 ไม่เกินมาตรฐานแนะประชาชนทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup